หลังมดดำบอกหิว หลังเห็นหนุ่มคนนี้โชว์รอยสัก เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจสาวๆ และกลุ่มเพศทางเลือกอีกหลายคนเลยก็ว่าได้ สำหรับเฟย ภัทร นักแสดงหนุ่มที่มีผลงานเด่นจากซีรีส์เรื่อง GPA สถาบันพันธุ์แสบ และ O-negative รักออกแบบไม่ได้ ซึ่งเจ้าตัวมักจะอัปเดตอินสตาแกรมให้แฟนๆ ได้ติดตาม และกดไลค์อยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดเฟยอัปเดตภาพในลุคแมนแมน bad boy โชว์รอยสักกลางชายหาดทะเล ทำเอาสาวๆ คอมเมนต์ไม่ไหว แต่ที่พีคอก็คือมดดำ คชาภาเข้ามาคอมเมนต์ว่าใจคอกูไม่ดีเลย หิวมึงมันผิดไหม ซึ่งงานนี้นะครับทำเอาหนุ่มเฟย ภัทรเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับทันทีด้วยอีโมจิหัวเราะ3ตัว ซึ่งมดดำ คชาภาก็ได้มีการตอบกลับว่ารักนางมาก ขอบคุณสำหรับการรับชมหากชอบข่าวของเรา อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆที่จะมีการอัปเดตในทุกๆวัน ขอบคุณมากครับ